มีเพื่อนๆก็ถามกันนะ ว่าไอ้พลาสติกหุ้มอะไรเนี่ยเยอะแยะนี่มันเพื่ออะไรนะ ผมต้องคอยอธิบายอยู่เรื่อยเลย นะเรื่องมันมีอยู่ว่า สมัยก่อนนี่ผมขับ Yamaha อาร์ เอ็กซ์ ร้อยนะ สมัยนู้นเป็นสองจังหวะนะ คลัตช์กับคันเร่งเนี่ย เวลาน้ำมันเนี่ยเนี่ยฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้คันเร่ง พอน้ำมันเข้าไปเนี่ยคันเร่งก็จะฝืดติดขัด ส่วนอันนี้เบรก เบรกก็เหมือนกันพอน้ำเข้านี่สายมันก็ติดติดขัดขัด สายคลัตช์ก็เหมือนกันมันจะแข็งและขาดง่ายด้วย นะ หลังจากนั้นก็ไปที่มาว่าเออทำไมต้องหุ้มพลาสติก ก็ไม่เห็นมันจะยากเย็นนะมันก็หุ้มเข้าไปเอาอะไรก็ได้มัดๆหน่อยก็ไม่ให้อากาศลมมันเข้าไป นะมันช่วย save ได้นะความสวยงามไม่สวยหรอก เนี่ยตามสายไฟต่างๆเนี่ย ส่วนในปลอกแขนนี่นิ่มๆใส่ฟองน้ำมาใส่ทำไม <laughs> มันก็มีที่มานะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีที่มานะฟองน้ำนิ่มๆเพราะวันนิ้วมันล็อก สมัยก่อนขับรถแล้วกำเอาไว้ตลอด นิ้วมันล็อก แล้วเวลากำแล้วมันนานๆแล้วมันจะปวดอันนี้นิ่มๆส่วนไอ้นี้ก็ที่เขาเรียกว่าที่ที่พักนิ้ว เวลาเราขับแล้วเราใช้ส้นขับเอาแต่เอา เวลาขับยาวๆแล้วก็เนี่ยปลายนิ้วลงไป มันก็ช่วยได้นะ ก็ คร่าวๆนะ ส่วนในพลาสติกแผ่นนี้ก็คือเอาไว้เวลา เวลาเราจอดเนี่ยฝนตกเนี่ยน้ำมันจะเข้าไปเข้าไปในถังแล้วก็ปิดนะ ธรรมดาแล้วก็เปิดอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เราก็ปิดเวลาน้ำมันมีรูใช่ไหมน้ำมันขังได้ แต่อันนี้เราแม่เหล็กเนี่ยผ้าเทปปิดหน่อยฮะมันติดได้แต๊กนะ นะฮะอันนี้เป็นแม่เหล็กนะแม่เหล็กก็เล็กๆติด ติดติดได้ไงนะติดได้ฮะ ฮะ กันไม่ให้น้ำเข้า ส่วนอันนี้ใส่รัดทำไม ก็ใส่น้ำขวดเอาไว้กินบางบางทีก็ใส่เอกสารได้มันมีที่มานะ ทุกอย่างนะ เป็นไอเดีย ไอเดียแบบไม่ต้องใช้เงิน ส่วนอันนี้เวลาเราบรรทุกของนะนั่งพิงมากๆมันก็เจ็บนะ แล้วก็ใส่ฟองน้ำเข้าไป เวลาพิงหลัง ส่วนอันนี้ดำๆนี่อะไรเนี่ยตั้งไว้เกะกะอันนี้จะมีแผ่นพลาสติกกับเสื้อกันฝนอยู่ นะ โดยสรุปแล้วคร่าวๆนะ ที่มาทุกอย่างก็มีประโยชน์นะ เผื่อใครจะไปใช้ก็มีประโยชน์ ถามว่าสวยงามไม่สวยแล้วครับ นะ อันนี้ก็เหมือนกันฝากสุดท้ายอันนี้ อันนี้ก็เป็นรายการต่างๆแรกๆอันนี้ยาวนะ เราก็ตัดให้มันสั้นลงเพราะมันต้านลม อันนี้มันเป็นรายการเราก็จะจดเอาไว้วันนี้เติม เท่าไหร่วันที่เท่าไหร่ใช้มากี่โล เฉลี่ยแล้วกิโลเท่าไหร่อันนี้เป็นรายการนะ ถุงพลาสติกแล้วอันนี้หนีบเอาไว้ ส่วนอันนี้ก็ป้ายทะเบียนไม่ต้องไปนั่งตั้งด่านก็ให้เขาดูเลยเนี่ยอย่างนี้เลย โอเคนะคร่าวๆจบครับ